สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาปลูกลิลลี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไร แต่ก็เป็นของฮอลแลนด์ค่ะตัวนี้ ตัวนี้จะมีอยู่3หัวนะคะ3หัวดอก3สีแต่เราไม่รู้ว่าเขาให้สีอะไรเรามาบ้าง แต่อันนี้ดอกจะมีอยู่4สีนะคะ 4 5สีค่ะ สีขาว สีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีแดง ไม่รู้ว่าเราจะได้ดอกสีอะไรมาบ้าง มาดูกันค่ะ เดี๋ยวถ้าเราปลูกขึ้นแล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นสีอะไรบ้าง โอเค หัวนี้ก็จะมีออกมาแล้วนะคะ หน่อ หัวนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะหน่อ โอ้ยแต่เหมือนกำลังจะตายเลยอะค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องรีบเอาลงดินปลูก โอเคค่ะ มา เราก็จะทำการขยายพันธุ์ด้วยนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยกลีบค่ะ เราก็จะใส่ถุงซิปล็อกตัวนี้นะคะ แล้วก็เขียนวันที่เขียนชื่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาลงมือกันเลยค่ะ ตัวนี้ เราก็จะแกะกลีบเขาแบบนี้นะคะ แกะออกเลยค่ะ กลีบแก่ๆ เขาจะขยายพันธุ์ด้วยกลีบนะ แล้วเขาก็จะงอกออกมาตรงช่วงนี้นะคะ ช่วงทางโคนมันนะคะ เราก็แกะได้เยอะค่ะนี่ โอเค นี่ค่ะ ได้ใหญ่มากเลยค่ะ ได้เยอะ แล้วก็ใส่ถุงไว้ นะคะ แกะกลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ดินตัวนี้ค่ะ ดินตัวนี้จะเป็นดินพีทมอสนะคะ ดินตัวนี้จะเป็นดิน สำหรับไว้เพาะ เมล็ดผักเมล็ดอะไรนี่แหละค่ะ ดินตัวนี้จะแพง แต่อันนี้เราเขาแถมมากับหัวต้นไม้นะคะ หัวดอกไม้เรา เราก็จะใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดหน่อย ใส่ลงไป แล้วเราก็จะพรมน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ พรมน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะปิดถุง แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ ที่ร่มแห้งแล้วก็เย็น แล้วก็มืดด้วยนะคะ โอเคค่ะ เขย่าเขย่าให้เข้ากัน นี่นะคะ แล้วเราก็ปิดถุง ปิดถุงเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกัน แล้วถ้าเดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าหัวงอกเป็นยังไง เป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันเลยค่ะ นี่ กระถางของเราแทน จะเป็นกระถาง ที่เราทำเองนะคะจะเป็นพลาสติก ที่เราซื้อหมูที่เขาใส่หมูมานะคะเจาะรูทั้ง4ด้านเลยนะคะแล้วก็เอาสาย cable tie รัด แล้วก็เจาะ เปิดข้างบนนะคะ เปิดข้างบนก่อน แล้วก็ เปิด2ส่วน เปิดส่วนนี้ ทำแบบนี้ก่อนนะคะ เปิดตัวนี้ก่อนแล้วก็เจาะรู โอเค แล้วเราก็เจาะรูทั้ง4ด้านแล้วเราก็จะมาประกบกัน ประกบกับตัวนี้ แล้วเราก็ใส่สายรัด โอเคนะคะเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เราก็จะใส่หญ้ามอสลงไปก่อนนะคะนี่ค่ะหญ้ามอสที่เราไปเก็บมาจากในป่านะคะ อันนี้ที่เขาให้มาก็ใส่ไปด้วยก็ได้ค่ะ เราก็จะใส่ดิน ดินปลูกของเราก็จะผสมขี้ม้าขี้ไก่ขี้กระต่ายนะคะแล้วก็เศษหญ้าเศษใบไม้ <coughs> ก็จะมีกระดูกสัตว์ด้วยค่ะกระดูกไก่กระดูกอะไรที่เรา หมักไว้ ดินนี้หมักไว้ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เราก็ลงมาปลูก แล้วเราก็จะหมักอีกตัวหนึ่งก็คือ ใส่อีกตัวหนึ่งก็คือปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่กับกากกาแฟค่ะใส่ลงไปด้วย ทดลองดูค่ะ เราก็จะเพิ่งทดลองปลูกนี่แหละค่ะ ดูสิว่ามันจะงามไหม แล้วเราก็ค่อยมาอัปเดตกัน โอเค อันนี้ใส่ไปเลยค่ะ3หัว เรียงลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะกระถาง อันนี้จะดีอย่างนะคะเราจะมองเห็นรากมันได้นะคะ รากมันจะเดินสะดวกหรือไม่รากจะเยอะหรือไม่เยอะเราก็ดูได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำขังนะคะน้ำจะล้นออกตรงช่วงที่เราเป็นข้อต่อมันเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย